การที่เราตอบโต้ไปเขาก็จะมองว่าแบบว่าเราก้าวร้าวหรือเปล่าไปตอบกลับผู้ใหญ่แบบเนี้ยแต่ คิมโดนผู้ใหญ่ทำร้ายนะคิมก็เลยตอบโต้กลับแค่นั้นเอง สวัสดีค่ะคิมวรษาคาฮิลค่ะรองชนะเลิศอันดับ 4 Miss Keemao 2024 และ Top 7 Miss Fabulous Thailand 2024 ค่ะ เหตุการณ์นี้ตลกมากคือตื่นมาแบบอยู่ดีกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืน คิมโดนรถทัวร์คนแก่วัย 50-60 วัย baby boomer รุมคอมเมนต์ด่าคิมคิมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีรูปบิกินี่คิมถึงไปอยู่ในอัลกอริทึมของพวกเขาได้เหมือนพันธุรัตน์อืดในทะเล อย่าไปเล่นที่หาดปึกเตียนเบาหวานขาหนีบดำเหม็นเปรี้ยวคิมโดนแบบนี้เลย แล้วคิมก็เลย <laughs> ตอบกลับคนแก่แบบแซวๆเล่นขำๆตามแล้วกลายเป็นว่าเช้าวันต่อมากลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนค่ะ <laughs> การที่เราตอบโต้ไปเขาก็จะมองว่าแบบว่าเราก้าวร้าวหรือเปล่าไปตอบกลับผู้ใหญ่แบบเนี้ยแต่ คิมโดนผู้ใหญ่ทำร้ายนะคิมก็เลยตอบโต้กลับแค่นั้นเองคิมรู้สึกว่าดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับค่ะแต่ก็ไม่ได้ร้ายแบบรุนแรงนะ มันก็ทำให้เราไม่ต้องไปดิ่งไปดาวนะคะคือคิมจัดการจิตตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนอื่นคิมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจัดการสุขภาพจิตยังไงแต่ละคนน่ะจัดการความรู้สึกไม่เหมือนกันบางคนไม่คิดบางคนไม่เก็บมาใส่ใจแต่บางคนที่มันคิดมันคิดมากเลยนะคิดถึงขั้นดิ่งก็เหมือนที่คิมเป็นเมื่อ 2-3 ปีก่อนที่ถึงขั้นล้วงคออ้วกมาหลายเดือนกินแล้วอ้วกตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่การจัดการของคนค่ะ ต้องจัดการความรู้สึกตัวเองให้ได้แล้วกันถ้าแบบไม่ตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากบอกว่าอย่าได้แคร์อยากได้แคร์คนอื่นให้ดูคิมก็ได้ถ้าแบบยังไม่มั่นใจหรืออะไรเงี้ยลองฟังแบบ speech นางงามของคิมก็ได้ที่คิมพูดถึงเล่าเรื่องตัวเองตั้งแต่เด็กยันโตว่าคิมเจออะไรมาอย่างเงี้ยแต่คิมเข้าใจว่า เนาะที่บอกว่าแต่ละคนมันจัดการไม่เหมือนกันความรู้สึกไม่เหมือนกันแต่ก็ลองค่อยๆปรับ mindset ดูค่ะเหมือนที่หนูทำเลยแล้วก็ เดี๋ยวมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจริงๆค่ะลองทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นดีกว่า พอทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นแล้วอะแฮปปี้